The Matrix and Conspiracy
New World Order.
มาลองถอดรหัสตีความลึกลับกับสุดยอดหนัง The Matrix กันดีกว่าครับ ว่าถ้าเราตีความในแนวสมคบคิดแล้วเนี่ย มันจะมีนัยยะอะไรซ่อนอยู่บ้าง เริ่มต้นกันที่ฉากแรกครับ ฉากที่มอร์เฟียสพานีโอเข้าไปใน Matrix ครั้งแรก ได้มีการซ่อนสัญลักษณ์ as above so below ที่สื่อถึงบาโฟเมตและในฉากต่อมาได้มีการทำมือเป็นสัญลักษณ์สามเหลี่ยม ที่สื่อถึงกลุ่มอิลูมินาติอีกด้วย นี่ก็อาจจะแปลนัยยะได้ว่า Matrix ที่สร้างขึ้น คือโลกที่ปกครองบงการจากซาตานและกลุ่มลับอย่างอิลูมินาตินั่นเอง ฉากต่อมามอร์เฟียสเปิดทีวีให้นีโอดู ด้านหลังทีวีมีคำว่า Deep Image อยู่ ซึ่งน่าจะหมายถึง Deep State มากกว่านะครับ เมืองไซออนเป็นเมืองสมมุติที่อยู่ในหนังเรื่อง The Matrix มันเป็นเมืองสุดท้ายของมนุษย์โลกจากสงครามหายนะระหว่างมนุษย์กับเครื่องจักร ซึ่งการเลือกใช้คำว่าไซออนเป็นการเล่นคำให้สื่อถึงลัทธิไซออนิสต์นั่นเอง ยังไม่จบเพียงเท่านั้นเมืองไซออนยังถูกรีเซ็ตทุกๆ เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อย ปี เพื่อป้องกันไม่ให้ประชากรมนุษย์จากโลกภายนอกเนี่ยหลุดการควบคุม ตรงนี้ลองตีความ Matrix กับโลกความเป็นจริง มันโดนรีเซ็ตทุกๆ เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อย ปีเหมือนกัน เหมือนมหาอำนาจโลกใบนี้ที่ถูกเปลี่ยนผ่านทุกๆ หนึ่งร้อย ปีนั่นเอง The Matrix ออกอากาศในปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า แต่ในพาสปอร์ตของ Neo ที่ใช้ชื่อในโลก Matrix ว่าแอนเดอร์สัน หมดอายุตรงกับวันที่ สิบเอ็ด เดือน เก้า ปี สองพันหนึ่ง ซึ่งเป็นการบอกใบ้ถึงเหตุการณ์ nine one one เอาไว้ล่วงหน้าแล้วนั่นเอง เหมือนเป็นการ confirm ว่านี่คือแผนการไม่ใช่เรื่องบังเอิญอะไรทั้งนั้นแหละครับ ตอนนี้เพจ New World Order กำลังเปิดรับสมัครสมาชิกกลุ่มลับอยู่นะครับ ใครสนใจสมัครได้เลยที่ inbox Page New World Order ครับ
ถ้าชอบคลิปแบบนี้ฝากกด Like กด Share กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ใครอยากรู้ว่า New World Order คืออะไร ในหนังสือเล่มนี้มีคำตอบครับผม แล้วคุณจะมองโลกใบนี้ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป สนใจสั่งซื้อดูที่ description ด้านล่างได้เลยครับผม